ฉบับรวมสุดยอดนางเอกละครไว้ในเล่มนี้ค่ะ
อ่ะแอนเอ้ยไม่ใช่มวยปั้มนะจ๊ะ
ไม่ใช่ ยกที่หนึ่งค่ะ อุ๊ยขออีกนิดนึง ไม่ทราบว่าใครเปิดเพลงนี้คะรู้สึกว่ามันจะไม่ใช่สำหรับเพลงนี้นะคะ
พี่คะปิดนิดนึงได้ไหมคะปิดก่อนค่ะปิดก่อนค่ะ ขอแต่งอีกนิดนึงนะคะ
คุณผู้ชมคะไม่ใช่อะไรหรอกค่ะวันนี้แอนต้องสวยเป็นพิเศษค่ะเพราะว่าจะได้มาประชันความสวยกับนางเอกตั้งหลายคนค่ะที่เขามาถ่ายแบบลงนิตยสาร Volume แหมความสวยแอนเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ใช่นางเอกเนี่ยก็อาจจะสูสีนะคะ
เออเลิกหวังเถอะแอนแม่แหก็ดูสาวแต่ละคนที่มาถ่ายแบบวันนี้สิคะเขาสวยระดับนางเอกกันทั้งนั้น
นี่แอนจะเป็นแบบว่านางเอกกับเขาได้ไหมคะ
อย่าเลยกลับบ้านดีกว่าอย่าเลยกลับบ้านดีกว่า
แฟชั่นเซ็ตวันนี้เนี่ยทำไมถึงต้องเลือกนางแบบมาแบบว่ามาประชันกันหลายๆรุ่นอะไรอย่างเงี้ยเป็นคอนเซ็ปต์ครั้งนี้
ปีนี้ที่เพิ่งผ่านไปเนี่ยเป็นเล่มครบรอบขึ้นปีที่2เราก็ทำเป็นนางแบบ แล้วก็พอมาถึงฉบับนี้เนี่ยเราก็คิดว่า เอ๊ะมันก็มีนางเอกอีกซึ่งเป็นนางเอกทีวีเรายังไม่ได้เคยทำเพราะมีอีกหลายคนซึ่งเขา เป็นนางเอกเนี่ยหลายยุคหลายสมัยแต่ว่าเราก็พยายามจะคัดให้มัน ชัดเจนขึ้นมาก็เลยมีแบ่งเป็น6รุ่น แล้วก็วันนี้เนี่ยคือก็เป็นถือว่าเป็นรุ่นน้อง
น้องใหม่
น้องแอฟทักษะออนคุณจุ๋ยวรัญญาคุณแป้งออนจีรา
สาวแตงโม
คุณเยอะแยะมากน้องเชียร์อะไรอย่างเงี้ยมาหมด
งานนี้เรียกว่าเป็นการเข้าทำเนียบนางเอกเลยก็ว่าได้นะคะแหมไม่รู้ว่านางเอกรุ่นใหม่ที่ได้รับเกียรตินี้จะรู้สึกยังไงกันบ้างนะ
ก็ขอบคุณค่ะที่ไว้ใจให้เรามาเป็นหนึ่งในนางเอกที่จะมาถ่ายครั้งนี้ อนาคตอาจจะเป็นตลกก็ได้ใครจะไปรู้ คุณแม่ขอร้อง
อีกทีดิ
คุณแม่ขอร้อง
ฉันทำไม่ได้
ไม่ได้ต้องทำ
ไม่ได้ๆคุณแม่เดี๋ยวร้อง
คุณแม่ขอร้องเลยเร็ว ถูก
เป็นเกียรติที่ได้เป็นหนึ่งในนางเอกที่ Volume ได้เลือกมาอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า แล้วก็ดีใจที่ได้มาอยู่เซตของเด็กๆทั้งนั้นเลยนะ
ของเด็กๆดาวรุ่ง
ก็ดีใจนะคะยังจัดอยู่ในนางเอกนะเพราะตอนนี้แบบนางเอกเยอะมากเราได้เป็นแบบ1 ใน 10ที่พี่ลูกน้ำเลือกมาก็ดีใจที่พี่เขายังแบบนึกถึงเรา
ก็ดีใจค่ะดีใจค่ะขอบคุณที่ยัง ที่นึกถึงเราเป็นหนึ่งในนั้นเลยค่ะ
คือได้แค่มาเป็นส่วนหนึ่งก็ดีใจแล้วนะคะ ก็ขอสันปกละกันค่ะที่ขอไว้
อุ๊ยจองแล้ว
อะไรคะ
ต้องสันนะจองแล้ว
เชื่อว่าพี่จองเปลือกตรงป้ายบาร์โค้ดดีกว่าไหมคะ
มันจะดีเหรอคะตรงนั้น
<laughs> พออ่านปุ๊บก็ฉีกออกไปเลยฉีกออกไปเลย
และวันนี้นางเอกแต่ละคนก็ถูกจับเปลี่ยนลุคกันแทบทุกคน จนจำแทบไม่ได้เลยล่ะค่ะ
โอ้โห ไม่ทราบมาก่อนเลยค่ะว่าจะต้องขนาดนี้ แต่ก็ดีค่ะชอบค่ะ เข้ามาถึงมีแต่คนแบบว่าเห็นหน้าแอฟแล้วก็เดินไปเลยจำหน้าจำไม่ได้ จริงๆแล้วเขาประมาณแบบให้มันเซ็กซี่เซ็กซี่อะไรอย่างงี้
นอกจากจะดูเปลี่ยนแปลกตากันไปแล้วลีลาการโพสท่าของแต่ละคนก็กินกันไม่ลงจริง ๆ ค่ะ อย่างสาวแตงโมและสาวเชียร์ก็ลงทุนนอนในลีลาที่ไม่เห็นกันบ่อยๆ แบบนี้ ส่วนสาวแอปและสาวจุ๋ยก็ทุ่มเทไม่แพ้กัน เพราะต้องโพสท่ากันแบบสุดๆ แต่อยู่ในบล็อกวงกลมแค่นี้เอง ในขณะที่สาวเทย่ามาในท่วงท่าสบายๆ น่ารักน่ารักอย่างนี้ ส่วนสาวที่น่าเห็นใจที่สุดในวันนี้ คงจะเป็นสาวแป้งที่ลงทุนนอนคอตก แถมยังโดนไฟส่องหน้าแบบเต็มๆค่ะคุณผู้ชม